ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ห้าเก้าเก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
การสร้างพระพุทธปฏิมาจากผนึกแก้วรัตนชาติได้รับอิทธิพลจากประเทศจีนและแพร่หลายไปทั่วในบริเวณล้านนา ซึ่งความงดงามโดยความเป็นรัตนชาติจะแตกต่างจากการสร้างด้วยวัสดุอื่นตัวอย่างเช่น พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือพระแก้วมรกตซึ่งทำมาจากแก้วมณีสีเขียว นอกจากนี้ที่ขึ้นชื่อลือชาได้รับความนิยมมากก็ได้แก่พระแก้วกุฮอดจังหวัดเชียงใหม่ พระแก้วกรุฮอดเป็นศิลปะเชียงแสนเชียงใหม่ มีอายุอยู่ในราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ถูกกรมศิลปากรขุดพบอย่างเป็นทางการในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง เนื่องจากเกรงว่าเมื่อสร้างเขื่อนภูมิพลเสร็จจะส่งผลให้เกิดน้ำท่วมเมืองฮอดที่เป็นเมืองโบราณในอาณาจักรล้านนา ทางกรมศิลปากรจึงขุดค้นโบราณสถานต่างๆ เพื่อรวบรวมของเก่าของมีค่าที่อยู่ในกุเจดีย์หรือวัดวาอารามต่างๆ จัดเก็บไว้ก่อนจะได้รับความเสียหาย ซึ่งในการขุดค้นพบครั้งนี้ พบพระพุทธรูปปฏิมากร แกะจากแก้วผนึกสีสันต่างๆจำนวนมาก มีทั้งขนาดหน้าตัดสามนิ้ว เลื่อยมาจนถึงเล็กสุดเท่าปลายนิ้วก้อย ส่วนใหญ่จะเป็นปางสมาธิและปางมารวิชัย ศิลปะการแกะเป็นฝีมือช่างชาวพื้นเมืองที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว สันนิษฐานว่า มีคติการสร้างพระจากรัตนชาติในกลุ่มเจ้านายทางเหนือ เพื่อบรรจุกุตามคติปัญจอันตรธาน อันเป็นการสืบทอดอายุพระศาสนา พระแก้วส่วนใหญ่จะพบที่วัดศรีโขงและวัดอื่นๆในเขตเมืองฮอด คำล่ำลือถึงความงามแห่งรัตนชาติปรากฏไปทั่ว จนชาวบ้านแอบดำน้ำลงไปขุดค้นหาหลังจากน้ำท่วมเมืองฮอด และยังได้พบพระอีกจำนวนหนึ่ง ส่งผลให้ผู้คนเสาะแสวงหากันอย่างไม่หยุดหย่อน ในบรรดาพระแก้วผนึกที่ค้นพบจะมีสีสันต่างๆ ถ้าเป็นสีขาวใสอมเหลือง เรียกว่า บุตรน้ำทอง เป็นสีขาวใสอมเขียว เรียกว่า บุน้ำแตง แต่ถ้าเป็นสีขาวใสจะเรียกว่า เพชรน้ำต้น หรือเพชรน้ำค้าง เนื่องจากพระแก้วดังกล่าวเป็นผนึกหินรัตนชาติตามธรรมชาติ ผู้คนมีความเชื่อว่ามีคุณสมบัติในการปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ให้กับคุณและผู้เป็นเจ้าของ จึงมีการแสวงหาตลอดจนพระแก้วผนึกกรุฮอดกันมากมาย จนเกิดการทำเลียนแบบ ซึ่งหากเป็นผู้ชำนาญการสร้าง ก็จะสามารถสังเกตถึงลักษณะของแก้วผนึก ตลอดจนศิลปะการแกะสลักได้ ซึ่งการแสวงหาจะต้องพึ่งพาความรู้ความสามารถและความรอบคอบ ไม่อย่างนั้น แทนที่จะได้ของแท้ กลับได้งานฝีมือโรงงานไปแทน
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่